ศัพท์กะเทยวันละคำ เสนอโดยกะเทยสวย ดอทคอม วันนี้เสนอคำว่า จุดพลุ พลุ เป็นดอกไม้ไฟชนิดหนึ่ง มักใช้จุดในงานแสดงมหรสพ งานฉลองหรืองานศพต่างๆ ในศัพท์กะเทยเกย์ตุ๊ดแต๋วนั้น จุดพลุ แปลว่า การกระทำอันเป็นที่เรียกร้องความสนใจจากผู้ชาย อาการของพวกชอบจุดพลุ คือ เป็นพวกขาดความอบอุ่น โหยหาอยู่เป็นพักๆ ต้องการให้ผู้คนหันมาสนใจให้ความสำคัญ เป็นคนที่อยากเด่นอยากดัง เพื่อทุกสายตามาจับจ้องอยู่ที่นางแต่เพียงผู้เดียว โดยที่นางไม่รู้เลยว่า ผู้ชายเขาจะสนใจหรือไม่ คำเตือน การจุดพลุได้นั้น ต้องจุดให้ถูกคนและจุดให้ถูกสถานที่ ตอนต่อไปเสนอคำว่า สวยตูม